มาดูเหตุผลที่ออฟฟิศบน Business District สุขุมวิทบางนามีครบทุกอย่าง สาม เหตุผลที่ทำให้การทำงานบนทำเลนี้ครบจบในที่เดียว คือ หนึ่ง. เดินทางสะดวก ใกล้ บี ที เอส สถานีบางนา สนามบินสุวรรณภูมิ และทางด่วนเฉลิมมหานคร สอง. ออฟฟิศเยอะ เป็นแหล่งงานขนาดใหญ่ของกรุงเทพ มีออฟฟิศกว่า สี่แสนสองหมื่นหกพัน ตารางเมตร สาม. ไลฟ์สไตล์ครบ มี mixed use แปด โครงการ เช่น ไบเทคบุรี เมกะซิตี้ เซ็นทรัลบางนา แถมในอนาคตจะมีแบงคอกมอลล์อีกด้วย ถ้าจะเลือกออฟฟิศทำงานให้ Happy Work Happy Life ต้องที่ BHIRAJ Tower at BITEC เท่านั้น โดยมี Bhirath Office Lead เป็นผู้บริหารจัดการ ออฟฟิศเกรด A สูง ยี่สิบเก้า ชั้น บน Life Event Maker แห่งใหม่ของกรุงเทพอย่างไบเทคบุรี ทำงานสะดวกสบาย พร้อม Facilities ที่ทำให้ชีวิตแฮปปี้สุดๆ มี Skywalk จาก บี ที เอส บางนาเชื่อมตรงเข้าออฟฟิศ มี Beach Active พื้นที่ hangout ที่เล่นกีฬาได้ มี Smart Garden สวนและพื้นที่นั่งเล่น มีร้านอาหารให้เลือกหลากหลาย มีสวนลอยฟ้าพร้อมลู่วิ่งชั้น ยี่สิบเก้า กว่า สองพันสองร้อย ตารางเมตร และมีที่จอดรถ สี่ร้อยเก้าสิบ คัน เรื่องดีไซน์ก็ปลอดภัยและทันสมัยสุดๆ เพราะออกแบบโดยวิศวกรและสถาปนิกชั้นนำ รับประกันคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุด สามารถต้านทานแผ่นดินไหวได้ ใช้เทคโนโลยีที่ช่วยลดการใช้พลังงานในตึก และลดมลพิษจากการก่อสร้างให้โครงสร้างแบบไร้เสากั้น
Wow.
เพื่ออิสระสูงสุดในการออกแบบพื้นที่ ให้ฝ้าสูง สองจุดเก้า เมตร และสามารถเจาะเชื่อมชั้นได้ ใครที่กำลังมองหาออฟฟิศที่มีครบทุกอย่าง อย่าลืมมาที่ BHIRAJ Tower at BITEC เท่านั้น ออฟฟิศเกรด A ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และความต้องการในการทำงานอย่างครบครัน
Wow.